พวกมึงกูมาถึงอ่างแก้วกันแล้วนะ ไอ้อ่างปุยเมฆลอยคอเขามึงแล้ววันนี้เขามีงานด้วยด
เลูิศ
มันเลิศมันปังแล้วก็เมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่งแบบ
ฉ่ำมาก
เลิศมากเออ จริงๆเขาค่ารถแค่เก้าสิบกว่าบาท
เรา
พวกกูโอนไปให้เลยร้อยหนึ่งกูชอบกูถูกใจเออ
วันเลิศ
ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะเราก็อยู่กันที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อะไรเชียงใหม่
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้มาเดินดูที่อ่างแก้วนะคะ
ก็มาเดินชมวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะว่าเขาทำอะไรกันวันนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเราจะไปสอบสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ที่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษา
ศึกษาศาสตร์ วิชาสังคมศึก ษา
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
วิทยาลัย
วิเลิศมากแกแบบบรรยากาศกำลังเย็นสบายเนาะ
ขนลุกมาก
จริงอันนี้คือแบบเรา
นี่ขนาดแขนหักอันนี้ยังมาเลย
เออจริงนี่ขนาดเป็นไข้นี่ก็ยังมาเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสาวเชียงคำตามมานะคะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเลิศเนาะ
เออเลิศมาก
เพิ่งโทรมาเมื่อกี้เลยแล้วเราสองคนก็จ้างมันมาเพราะว่ามันจะได้ครบธีมคุณครูพระราชทาน
ใช่จ้างมา ใช่
ซึ่งบอกได้เลยว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหนแล้วก็คืนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะคะ
กันเลย สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ โรงเรียนสาธิตจุ
สาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นเอา
ไม่ใช่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ อ่าวันนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะดินเนอร์อาหารเย็น
ดินเนอร์แม่ เรามากินอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะทุกคน
ค่ะเดี๋ยวครูอ้วนจะกระพริบตาเก็บมะละกอนะคะ
ใช่ สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมากระซิบหูช้างกันนะคะให้เราเนี่ยได้มาเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้ ชื่อว่านายธวัชชัยอินทเสนนะคะวันนี้หนูมาสอบสัมภาษณ์คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอให้หนูติดตัวจริงแล้วก็ได้มาเป็น นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะสาธุ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อ่างแก้วนั่นเองนะคะ เลิศมาก ฟินสุดๆ
อันนั้นคือทางขึ้นไปเหรอ อันนั้นคือทางขึ้นไปดอยสุเทพ
แค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ
เอาละทุกคนวันนี้เรามาที่ พระธาตุดอยสุเทพ ตอแหลค่ะ
ตอแหลเก่งมากอีบอม
อ่ะมึงบนสาธยายดิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ โรงพยาบาลช้างเผือกนะคะซึ่งวันนี้เรามารักษาช้างกันนะคะซึ่งวันนี้มีช้างสองโขงค่ะ อันนี้จะเป็นแม่ช้างอันนี้ลูกช้างนะคะ
ตลกละ
ขอบคุณนะคะอันนี้ก็ไปโดนนายพรานยิงมานะคะ
เอา
ปอนคิดถึงมึงกูคิดถึงมึงจริงๆกูจะร้องไห้กูพูดถึงมึงแล้วกูจะร้องไห้ ไอ้ปอน มึงทำไมไม่มากับพวกกู กูคิดถึงมึงใจฉีกขาดแล้ว อุ้ยรองเท้าขึ้นเตียงไม่ได้นะคะเนาะ
เออใช่มึงก็ขึ้นจริงหาไป
ทำไมกูจะได้ไป
ก็นี่ก็เรากูจะเสร็จแล้วนี่ ทำ
กูอาบน้ำเสร็จตั้งแต่บ่ายหนึ่งตอนนี้จะบ่ายสามแล้ว
ใช่หรือ
ค่ะ
ตลกละ
เปิดนาฬิกาปลุกเนาะ
มึง ทำไมร้อนเด้
เฮ้ยมึงหนาวเนาะ
เปิดแอร์ยี่สิบองศา
มึงหนาวปะ
มึงดูร้อนนะ
หนาว
เออ I'm really hot อะ
หนาวมากเธอ คือแบบนี่งงว่าทำไมเชียงใหม่ต้องหนาวขนาดเนี้ย ทำไม
<laughs>